วันนี้เราจะมา
เล่นปิดตาดมสกุชชี่กันนะคะ
สกุชี่ของเราก็มีฟันถุงเขียวฟักทอง
แล้วก็โรยซอส
กล้วยหมีภูโรโยซอส แล้วก็ขนมปังหน้าเชฟ
ขนมปังหน้าชีส ก็ไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็น นี่ห้ามบอกนะว่าเป็นอะไร
สโลไหม
สโล
มีรอยตำหนินะคะ เริ่ม
ห้ามดูนะ อะไร
หมีภู
ผิดเปิดตา
โอ้ยขนม ปัง
มาต่อไปเรานะคะ
นั่น ตาเราเรียกค่ะ เราจะ
อันนี้คือ อันนี้ก็มีรอยตำหนิอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยรู้ไหมว่าสโลก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มอะค่ะ
สโลหรือเปล่า อืม กล้วย
ถูกต้อง ก็ต้องทายต่อนะคะ
ต่อไป
ถูกแล้วก็ต้องทายต่อนะ
ค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้เอาอย่าง
สโลไหม
ไม่สโล โอ้ยสโลอยู่นะสโลอยู่ เอามือออก มันคืออะไร
อืม
อ่า
หมีภูหรือเปล่าใช่ไหม
เปิดดู
มันก็กินแปลกๆว่ะ
<laughs> เมื่อกี้นะคะพูดอีสาน อ่ะต่อไปทีเราแล้วค่ะ
เม
แพ็กเกจ รู้แล้ว
ใช่อะไร
มีสองอัน
ใช่ใช่เอามือออกกันเอามือออกเอาไม่ขอบีเองแล้วเราปีเองก็บี หยุดก่อน เอาตัวอื่นดีกว่า ไม่
ถ่ายหรือยังเนี่ย
นะคะตัวนี้ค่ะ แล้วเขาก็รีวิวหมดแล้วยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะเรารู้ทุกอันแน่นอน
ค่ะแต่ว่ายกเว้นสองตัวนี้ โอ้ย
<laughs> ทำไมไม่ได้กินเอามาใกล้ๆน่ะ อืมนิ่มๆ นี่พู
นั่นนี่มาแล้วมาแล้ว
ถูกต้อง
ค่ะซ้ำค่ะได้ละ
แล้วเรามาทายตากล้องกันนะสามครั้งเพราะว่าเรา
อ่ะไปไปไปหยิบให้
เพราะว่าเราทายไปสามครั้ง
ไปหยิบไปหยิบเร็ว
ชิ้นแรกของตากล้องก็จะเป็นนี่
นี่
น่าจะรู้มั้งเพราะว่ามันแบบ
ใช่
สโลว์อ่ะ
อย่าจับนะคะให้ดมกลิ่นค่ะ
มันก็แบบ นี่ค่ะ
นี่
ห้ามจับ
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 เอามือออก
เอามือออก
<laughs> เฮ้ย
เอา
โอเค
มันมัน
ค่ะ
ไป
มันมันเข้าไปอ่ะ
ตากล้องเอิม
ได้กินไหม
ยังไม่เหรอ
อะไรนะอะไรเอ่ย
เอามาเข้าเข้าใกล้ๆจมูกได้ไหม
สีฟ้ามีสองชิ้นนะจ๊ะจะบอกให้
รอแป๊บนะ อ๋อด้วย
มาร้องเพลงอะไรตอนนี้
ปังปอน
ที
ผิด
อย่าเพิ่งหยุดฟักทองหมีภู
ไม่เธอผิดแล้ว
ใช่
โอ๊ย
เธอผิดนะคะ
ตอบได้แค่ครั้งเดียว
ใช่
สามที
ปิด
อ๋อ
ต่อไปก็จะเป็น
ตาอีก สลับกันหน่อยสิ
เฮ้ยเอามือออก เป็นนี่นะ สีเหลืองมีสองชิ้นเหมือนเดิมสีเหลืองอ่ะ
ใช่แล้ว
กล้วยกล้วย
สลับกันนะคะมีเด็กบอกค่ะ สลับกันค่ะตากล้องอย่าเพิ่งตอบนะคะ
เราจะเปลี่ยนอันใหม่แล้วนะคะ
อะไรนะ
มูเอ้ยไม่ใช่
อะไร
เอามาใกล้ๆหน่อยดิ
ได้ได้ โอ๊ยบัง
เอามานานๆเลยอ่ะเขาสัมผัสไม่ได้
อะไร
กล้วย
ถูกต้อ
เอ้ยถูกต้องแล
ง
ซึ่งอย่าเปิ้ดจานนะคะซึ่งมันมีลักษณะยาวๆแล้วมันก็หอมๆอ่ะ
ว
มันไม่หอม
มัน
ไม่หอม
เลย
ไม่ค่อยสโลว์อ่ะ
เหม็นมาก
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
โอ้ยบีม ปิดเพลงก่อน
จ้า
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไร
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ด้วยเลย ใช่ที่เคย
เอาแบบนี้ไป
ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันใหม่นะคะ เอาอันนี้ค่ะ ฮะอย่าดู
โอ้ยเขาไม่ให้ดูมันแทงตา
นี่นะ เฮ้ย
ป๊อปคอร์น
สลับไม้สลับไม้ค่ะ
ป๊อปคอร์นได้ยินว่าป๊อปคอร์น
เดี๋ยวเราจะสลับกัน
เอาอันเก่าแหละได้ยินว่าป๊อปคอร์น
มันเป็นสีป๊อปคอร์น
Only the
มันมีสองชิ้นนะ
ตากล้องร้องเพลงสนุกมากค่ะหนุ่มมันสนุกมากไม่สนใจการทายกิน
I want one, all the way.
พอแล้วนะคะ
อะไร
ฟักทอง
ถูกต้อง
ถูกต้อง ถูกสองเต็มหนึ่งนะคะ
ก็ ค่ะ
คือเราถูกหมดค่ะดีใจด้วย
คือดิฉันกาก <laughs> หมดแต่แคสเกมไม่ยุ่งกับคือที่อะไร
ค่ะต่อไป
ต่อตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ฮะยังไม่เสร็จเลยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ต่อไป มีนค่ะ
อ่ะฉันเหรอ
ใช่
อ้าว
แดมอย่าเล่นห้ามบอกนะบอกเดี๋ยวเสีย น้องมีนต้องสื่อสารนะ
I want to
สื่อสัตว์อยู่
เฮ็
run.
แหละ
ดจังสี่เฮ็ดจังสี่ มา ที่ไม่ดียังไงขออภัยนะพูดอีสานก็ขออภัยค่ะ เพราะว่ามันติดแล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้เอาอย่าง
เออมันนี่เหรอ
อืม
เอาวันเก่าก็ได้นี่
ไม่เป็นไรเอาอันนี้นะคะ นี่ค่ะขอบีบก่อน
อันนี้คือ
นี่แพ็กเกจ
มันไม่รู้ว่ามันสโลว์ไหม
ใช่เป็นแพ็กเกจเราไม่บอกนะคะว่าสโลว์หรือเปล่า
เพราะว่าแพ็กเกจนี้
กลิ่นกลิ่นมันเหมือนกันนะคะทั้งทั้งฟันแล้วก็ฟักทองเหมือนกันนะคะสองอันนี้กลิ่นเหมือนกันค่ะ น่าจะไม่รู้หรือเปล่า
I want the one
บางทีก็อาจจะรู้
out the way I be for the side
อืม
I'm
อะไรล่ะ
fair
ฟัน
ถูกต้อง
Get it on the song ห้ามถอด
ห้ามถอดนะ
เกือบไปแล้ว
Out the way กติกาของเรานะคะ
มาต่อไปเราค่ะ
ก็คือ กติกาของเราก็คือ ถ้าทายถูกห้ามปิดตา ถ้าทายผิดนี่คือหักคะแนนแล้วก็ให้คนทายนะคะ นี่คือกติกาของเรานะคะ
อันใหม่ค่ะ อันใหม่ อันใหม่
รอแป๊บนะคะ
เดี๋ยว
ก็กันสิ
เดี๋ยวเลย ขอบีบหน่อยเถอะ
Out the way
เอาบีบเล่นไปเถอะ อันนั้นทายแล้วล่ะ
Let me on the say
เอาอันไหนดีนะ
the
งั้นสุ่มเอาเลยกัน
way โซเมานะคะ
ได้นี่ค่ะ โอ
ไม่ต้องเอาใกล้ๆก็ได้
้
ซูมเอาเนี่ย
มีนี้ด้วย
ไม่ได้กินเลย
เอายังไม่ทันได้เอาไปดมเลย
นี่ค่ะ
กินอะไรคะ
เอาใหม่สิ โรเยอร์ซอฟ
ดมดม
ที่มันเป็นปังปอน
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ้าว เปิดตาทำไมอ่ะ
เอาเขาจะถ่าย
ถูกไง
ถูกให้ เออ ใช่
โอเคจ้า
นะ อย่าเปิดตานะ <laughs> ปิดผิดทาง
น้ำมันเดี๋ยวว่า
หยุด อย่ามาใกล้เลย
อาด้วย
นี่แหละทางมันถึงแล้ว
นะคะก็จะเป็นเอ้ย
ว่า อาด้วย
แล้วก็จะเป็นนี่เลย ไม่มีแพ็กเกจไม่มีแพ็กเกจค่ะ
say
ไม่มีแพ็กเกจนะคะ
go right now อาด้วย
เอามือออกเหรอคะ
อันนี้นะคะคือแกล้งเพื่อนนะ
เอามือออกมา
แต่ว่าเอาอันที่ใส่แพ็กเกจทำให้ ไม่มีแพ็กเกจ เพื่อนยังไม่
โอ้
อันนี้ฟักทองนะคะ ที่เอาไปในแพ็กเกจ เรา
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวเราจะให้ดมแค่ครั้งเดียวนะ
เอาใหม่ก่อน
ให้ดมให้ครั้งเดียว
ครั้งเดียว อะไรนะ ให้เวลาห้าวิ
ฟักทองถูกต้อง
ถูกต้อง
คือเราแกล้งเธอ
ค่ะสกุชี่ของเราตอนนี้นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าไลฟ์สดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ ค่ะเราก็เอิมทำไปแบบทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เราลงให้ได้
วันนี้เราก็จะมาปล่อยสกุชชี่เล่นๆกันนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ติดตาม ถ้าอยากให้เราทำอะไร ก็สามารถความคิดเห็นได้นะคะ
คอมเมนต์บอก
อ่าหันหน้ามาค่ะ one two three นะเอาดีๆ
One, two, three.